สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ในป่าอีกแล้วค่ะ วันนี้วันเข้าป่า8โมงเช้านะคะ เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ ปั่นจักรยานขึ้นถนนใหญ่ก็เลยต้องใส่แบบหมวกกันน็อกตามกฎของการจราจรที่สวีเดนนะคะ <laughs> ดู เหงื่อเยิ้มแล้วค่ะ ปั่นมาแค่10นาทีเอง เมื่อวานนะคะ ต่อจากคลิปเมื่อวานที่วันมาเดินดูป่าข้างบ้านตอนเที่ยงนะคะ นิดหนึ่งวันเห็น เห็ดเหลือง เห็ดมันปูฝรั่งเนี่ยเยอะมากเลย แล้วป่าตรงนี้นะคะ มันใหญ่มากๆ วันก็เลยอยากมาดูอีกครั้งหนึ่งของอีกฟากหนึ่งของป่าค่ะ ด้านหลังแม่น้ำจากคลิปเมื่อวานนะคะว่าจะมีเห็ดเหลืองเห็ดมันปูหรือเปล่านะคะ ก็จะเดินป่าสัก2ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมันไม่ไหวจริงๆจ้ะ ตามไปชมกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างจ้า ตาม ขาเขาโอ้ย นี่ดอกเพิ่งเกิดเมื่อคืนเองดู แต่มุที่ ถุงมือมีแต่ บลูเบอร์รี่นะคะ ภาษาสวีเดนเรียกว่าโกทิกเกนะคะอุ้ยสวยเลยจ้า เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ใส่หมวกกันน็อกเพื่อดอกแรกเลยจ้า เห็ดผึ้งค่ะ ดูมันเกิด ที่แรกวันมองไม่เห็นนะคะ เดินสะดุดตอไม้ ก็เลย มองดูที่พื้นว่าเราสะดุดอะไร โอ้ยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนแบบทำให้เราสะดุดตอไม้นะคะ เราก็เลยได้เจอเลยค่ะ สวยมากเลยจ้ะ เรามาลุ้นขากันค่ะว่า ขาเขาอุ้ย นี่ดอกเพิ่งเกิดเมื่อคืนเองดู แต่มุติมิ นี่คือ โอ้ยสวยสวย perfect เลยจ้า เรามาเช็คขากันค่ะอ๋ออย่าลืมกลบ อย่าลืมกลบที่เราดึงขึ้นมานะคะ หูได้เห็ดผึ้งวันละดอกสองดอกนี่ถือว่าดีมากเลยค่ะ วันนะ จริงๆนะเหมือนคลิปก่อนๆที่วันพูดให้ฟัง ไม่เคยเห็นเห็ดผึ้งเกิดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดแค่2-3อาทิตย์2อาทิตย์แรกตอนฝนตกเท่านั้น แล้วก็จะไม่มีอีกเลย ปีนี้ได้เห็ดทั้งปีเลยจ้า เจออีกแล้วจ้าลุ้นกันลุ้นกัน นี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ อุ้ยยังแข็งค่ะ อุ้ยอ๋อ ขาแข็งแต่วันดึงมันดินมันแน่นค่ะ วันดึงมันพังเองนะคะ โอ้ยไม่มีหนอนเลยจ้าสองดอกค่ะ นี่ ดูคลิปเห็ดฟางฝรั่งด้านบนนะคะ ใส่ลิงก์ให้จ้าสำหรับมือใหม่ที่ต้องการศึกษานะคะ นี่มันมีคู่แฝดที่มีพิษด้วยนะคะ ก็เวลาเก็บแบบนี้ค่ะ ที่มันเพิ่งโผล่มานะคะ ลักษณะหน้าตาเหมือนเห็ดฟางเลยค่ะ บางคนเรียกเห็ดปลวกฝรั่งนะคะ นี่จ้า ศึกษาคลิปด้านบนเพิ่มเติมนะคะ ก็เวลาเก็บบีบขามันก่อนเลยค่ะ ถ้าขามันแข็งๆอย่างเงี้ยนะคะ มีทากด้วยค่ะ ก็ทันหนอนค่ะ นี่ แต่ว่าถ้าขามันน่วมๆนะคะ เสร็จหนอนไปละ นี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวให้ดูลักษณะดอกของเขานะคะ ใต้กลีบใต้หมวกเนี่ยก็จะเป็นครีบๆนะคะ สีเดียวกันกับหมวกเลย สีแบบอมไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีวงแหวน วงแหวนเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นดอกที่ตูมมากๆ มันก็คือจะเป็นหมวกของที่ครอบของหมวกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เวลามันหลุดลงมาด้านล่าง มันก็จะกลายเป็นวงแหวนที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ คือมัน move เคลื่อนไหวได้นะคะ ลอกออกได้แบบนี้ค่ะ นี่คือเห็ดฟางฝรั่งหรือเห็ดปลวกนะคะ ดอกนี้ไม่ทันแล้วจ้า อันนี้ก็เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ดูหมวกจะเป็นสีออกน้ำตาลส้มค่ะ ขาจะเป็นลายๆแบบนี้ค่ะ อันนี้วันไม่กินนะคะ นี่มาเจอแล้วค่ะเพื่อนๆ จุดแรกนะคะ เดินมาตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย คิดว่าจะไม่เจอเห็ดซะแล้วค่ะ นิดนึงจ้ะ แต่ก็ยังโอเค เก็บเห็ดกันจ้า จุดแรกของวันนี้จ้า มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะ เหมือนเมื่อวานเป็นวันโชคดีค่ะ ได้สำหรับ1คนแล้วนะคะ 2 ลิตร นี่ ตอนเก็บมันไม่ยากหรอกค่ะ ตอนทำความสะอาดเห็ดเนี่ย ยากมากให้เขาเยอะเขาก็เป็นภาระนะคะวันว่า ก็1ตักเนี่ย ก็ 1 ลิตรค่ะ อันนี้ก็ 2 ลิตรจ้า นี่ค่ะ นี่ก็ทำความสะอาดทั้งวันแล้วค่ะ นี่คือแบบสภาพ พอเราเก็บจากเครื่องนะคะ เดี๋ยววันเอากล้องให้ดูนะคะ นี่มันก็จะมีแบบใบปนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปเก็บใบออก แล้วก็ค่อยล้างน้ำ ล้างผ่านน้ำนิดหน่อย บางคนเขาก็ไม่ล้างเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ หนึ่งคนเสร็จแล้วจ้ะ ให้ดูบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ แล้วก็บรรยากาศตอน 9 โมงเช้าค่ะ บนยอดเขาเลยค่ะ มาเจอสามดอกเบาๆ ตรงนี้จ้า สามดอกน้อยๆ ถุงมือมีแต่บลูเบอร์รี่แล้วนะคะ เห็ดสีเหลืองก็จะกลายเป็นเห็ดสีม่วงเนี่ย จริงๆ ด้วย สงสัยจะต้องถอดถุงมือออกค่ะ มาเจอนิดหน่อยเองค่ะวันนี้ คอยดูว่าเราจะโชคดีไหมนะคะ เดี๋ยววันพาไปอีกป่าหนึ่งทางกลับบ้านค่ะ ขอให้โชคดีนะ นอกจากได้บลูเบอร์รี่ไปฝากเพื่อนวัยชราแล้วนะคะ เพื่อนสูงวัยแล้วเราจะได้เห็ดหรือเปล่านะคะ ตามไปดูกันจ้า แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยรายทางไปก่อนนะคะ มีแบบกลุ่มเล็กๆ ให้เก็บจ้า ได้เห็ดแกะไปนึ่งกินจ้า นี่นะคะ เห็ดแกะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็ดแกะจะมีสองสายพันธุ์นะคะ อันนึงสีออกเขียวๆ ฟ้าๆ ผสมแบบนี้นะคะ อันนี้คือกินได้อร่อยนะคะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า fröticka นะคะ มีความเป็นเขียวๆ ฟ้าๆ ค่ะ อีกอันนึงเป็น brödticka ออกสีน้ำตาล แล้วใต้หมวกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนั้นจะออกรสขมนิดนึง ส่วนอันนี้จะอร่อยค่ะ เวลาสึก <laughs> โทษ เวลาสุกไปแล้วนะคะ มันจะมีความเป็นแบบเขียวๆ นิดนึงค่ะ เนื้อคล้ายกับปลาหมึกจ้า ตัวนี้นะคะที่ว่าเห็ดแกะสีน้ำตาลค่ะ ก็กินได้ค่ะ นี่นะคะ หัวเป็นสีน้ำตาลค่ะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า brödticka เห็ดขนมปังนะคะ แล้วก็ใต้หมวกเขาก็จะเป็นสีขาวครีมค่ะ ไม่มีความเป็นเขียวฟ้าแบบนั้นเลย เห็นไหมคะ อันนี้กินได้แต่ก็จะออกขมนะคะ คนที่ชอบขมก็เอาไปนึ่งกินคล้ายๆ กับเห็ดแกะได้เลยจ้า แต่วันจะไม่กินนะคะ กลิ่นมันจะคล้ายกับแอมโมเนีย แล้วก็รสชาติจะออกขมๆ ค่ะ ดูค่ะ มาเจอเห็ดผึ้งขึ้นอยู่บนทางเดินนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าจะกินได้ไหม ป่านี้วันเพิ่งมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานยังไม่เห็นเลยค่ะ เฮ้ย ขาแข็งค่ะ นี่เพิ่งเกิดคืนเมื่อคืนเองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันเดิน มันดูทั่วแล้วนะคะ ลองดูที่ขามันจ้ะ นี่ ไม่มีหนอนเลยค่ะ โอ้ย สวยเลยจ้า นี่ อันนี้ขึ้นเมื่อวานจริงๆนะคะ ขึ้นเมื่อคืนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานมันเดินดูรอบแล้วค่ะ โอ้ยังไม่ทันเลยจ้า ดูดูดูหนอนนะคะ กินมายันนี่ค่ะ เดี๋ยวดูดอกกัน เราได้กินเฉพาะดอกนะคะ นอกนั้นหนอนกินหมดแล้วจ้า จ้า แล้วเราก็เจอ นี่จ้า เห็ดเหลืองค่ะ ที่มันสีซีดแล้วนะคะ แล้วก็นู่นจ้า แล้วก็ข้างบนอีกจุดหนึ่งค่ะเอ้ย โอเค ตามหาจนเจอจ้ะวันนี้ เห็ดแห้งไม่เก็บแล้วนะคะ ที่บ้านเยอะมากเลยจ้ะ กินไม่ทันแล้วค่ะ ตรงนี้สีแดดส่องถึงนะคะ สีซีดเลยค่ะ ค่ะ ไม่ถึงกับแห้งแดดนะคะ แต่ว่าสีก็ซีดเลยจ้ะ อ๋อ ตรงนี้มันเหมือนไม่มีแดด มันเหมือนไม่มีร่มนะคะ โอ้ย มันจะมีแมงไอ้เนี่ยค่ะ บินเข้าผม บินแล้วก็จอดอยู่ตรงหัวอย่างเดียวเลย แล้วมันก็จะกัดหัวนะคะ แล้วมันก็จะคันๆ แล้วก็จะเกาทั้งคืนเลยค่ะ เวลาหน้าเข้าป่าเห็ด ฉีดยากันแมลงแล้วก็ไม่พ้นค่ะ ต้องใช้หมวก ใช้ผ้าแบบคลุมผมนะคะ กันได้บ้างค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยผมยาวเนี่ย หรือไม่มีอะไรคลุมผมเข้าป่าเลยนะคะ รับรองเต็มหัวแน่ๆค่ะ มันจะบินตรงเข้าหัวเลยค่ะ ไอ้แมงเนี่ย แมงรำคาญนะคะ วันเรียกมัน ดอกโดดๆ สวยมากจ้ะ ก็มีลูกเล็กๆมันออกไปด้วยค่ะ ขาขาดเลยค่ะ อยู่กับมอสแล้วก็ขามันก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ ดึงก็ อุ้ย เหมือนมันแบบ ลุ่ยน้ำหรือเปล่าคะ จับนิดนึงก็ขาดเลยเสียดาย นี่จ้า เจออีกหนึ่งดอกจ้า มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เหมือนจะสวยนะคะ สวยจ้า ถึงขาจะผอมหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมนะคะ บางคนเขาจะกินกัน แต่ว่าวันยังไม่เคยกินค่ะ นี่ บางประเทศจะกินนะคะ รสชาติเหมือนเห็ดผึ้งยูคาบ้านเราเขาว่ากันนะคะ คลิปนี้ต้องขออภัยนะคะ ที่ตอนหลังๆไม่ได้ใส่ถุงมือเก็บเห็ดค่ะ เพราะว่าวันเอาไปเก็บบลูเบอรี่แล้วค่ะ ถุงมือเป็นสีม่วง เห็ดก็เลยเป็นสีม่วง เลยตัดสินใจถอดถุงมือทิ้งนะคะ เลยเก็บเห็ดมือเปล่าจ้า สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เห็ด Kantarell หรือเห็ดเหลืองไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ได้บลูเบอร์รี่นะคะ ไปฝากเพื่อนสูงวัยที่อพาร์ตเมนต์กันค่ะ สักสามท่านนะคะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของวันนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันทุกวัน เม้นคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ วันจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ